สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดี เช้าวันพุธที่เมืองไทยนะคะ แล้วก็ บ่ายสาม บ่ายสามโมงวันอังคาร ที่อเมริกาฝั่งตะวันตกนะคะ ก็ ยายหนูเปิดฮีตเตอร์ มันก็ออกจะดัง นิดหนึ่ง นะเสียงอาจจะรบกวนเวลาเราอัดคลิปเนาะ ก็เดี๋ยวจะเบา เบาฮิตสักนิดหนึ่ง อ่ะโอเค เสียงน่าจะโอเคนะ อ้าว ใครมาเป็นคนแรกคะ เลขหนึ่งขึ้นมาแล้ว ใครคือ number one ของ เอฟ ซี ยายหนู นะ ใครเป็น เอฟ ซี ยายหนู number one ในวันนี้คะยาหนุ่ยหรือเปล่า นะยาหนุ่ยหรือใครเอ่ย ค่ะก็ เมื่อคืนตามหัวข้อเลยนะ เมื่อคืนหลังจากที่ยายหนูถึงบ้านเนาะก็ เอ่อ คิดว่าจะขึ้นไลฟ์ดีไหม ก็เอาไก่งวง <laughs> ไก่งวงที่เหลืออยู่ไปลวนเนาะไปลวนให้มันใส่กับไปลวนกับกระเทียมอ่ะเพราะว่าลุงเขาบอกว่ามันเยอะเกิน ตัวมันใหญ่เกินแล้วเหลือเขาก็คิดว่าพวกเราไม่กินนะ เอ่อยายหนูก็ไม่มีเวลาจะทำเนาะก็เลยทำคล้ายๆกับที่แม่เคยทำให้กินตอนตรุษจีนเน่ะเวลาไก่มันเหลือเนี่ย เอ่อก็เลยเอาไปเข้าไมโครเวฟให้มันร้อนก่อนนะแล้วก็เอาไปลวนกระเทียม ใส่กระเทียมใส่ซอยซอสลงไปนะก็ไอซอสเอ่อครอบจักรวาลของยายหนูนั่นแหละนะ ก็ใส่ ใส่ลงไปแล้วก็คลุกเคล้า ผัดให้มันแห้งหน่อยนะน้ำมันไม่ต้องใส่เยอะนะใส่น้ำมันไปนิดเดียว เอ่อ ก็คลุกเคล้าเสร็จแล้วก็ กะว่าจะทำคลิป นะก็เอ๊ะมันมืดแล้วและอีกอย่างหนึ่งเราก็เป็นคนค่อนข้างที่จะรีบทำอะไรแบบไม่ค่อยจะเตรียมนู่นนี่นั่นมัวแต่มานั่งเตรียมเดี๋ยวก็จะชักช้า แล้วก็ต้องมานั่งตัดต่ออีกแต่พอทำเสร็จเรียบร้อยแล้วมันนึกเสียดายอ้าวไม่ได้อัดคลิปเอาไว้เพราะว่า ยายหนูเข้าไปดูอันนี้สำหรับยูทูบเบอร์นะควรเรียนรู้เข้าไว้ ยายหนูเข้าไปดูหลังบ้าน ปรากฏว่า ไอ้พวกที่ยายหนูทำไลฟ์สดต่างๆเนี่ย ไม่เอ่อ YouTube ไม่ค่อยจะแนะนำนะไม่ค่อยจะดันแต่ YouTube เนี่ยจะเอาคลิปที่มันเป็นคลิปวิดีโอเนี่ยที่เราอัดคลิปเนี่ยแนะนำอันคลิปมากกว่าที่จะแนะนำไลฟ์เพราะว่าไลฟ์เนี่ยมันเป็นการพูดคุยแบบมีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างเพราะพี่ยูเขาจะ ให้พวกเรามีไลฟ์เนี่ยเพื่อเป็นการสนทนาพูดคุยเหมือนจับจับกลุ่มคุยกันเมาส์มอยอะไรประมาณแบบนี้มีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างเขาก็เลยไม่เน้นที่จะมา ดันคลิป ที่เป็นไลฟ์นะดันไลฟ์เขาจะดันเป็นคลิปที่มีเนื้อหาสาระมากกว่านะก็อันนี้ก็ฝากเพื่อนๆเอาไว้ด้วยโน้ถ้าใครที่อยากจะให้คลิปตัวเองปังๆหรือว่ามีรายได้หรืออะไรอย่างเงี้ยให้หมั่นทำคลิปเข้าไว้เอ่อยายหนูก็เลย ตัดสินใจนะเสียเวลามานั่งโหลดไอ้นี่จากกล้องหน้ารถนะโหลดคลิปที่เมื่อคืนเนี่ย นะเพราะว่าคิดว่ามันมีประโยชน์ไงยายหนูพูดไปก็เหมือนมันมีประโยชน์เนาะว่าเราไม่เห็นแก่ตัวเราถึงจะมีผัวฝรั่งแต่เราก็ไม่ใช่ว่าเอ่อมีผัวร่ำรวยเนาะแล้วก็เอ่อ เขาก็ทำพินัยกรรมโอนทุกสิ่งทุกอย่างให้เราหลังจากที่เขาเสียชีวิต เอ่อแต่ในขณะที่มันยังผ่อนไม่หมดเนี่ยทำไมเราจะช่วยเขาไม่ได้ นะเพราะเพราะยังไงมันก็เราก็ใช้อยู่กับเขาเราก็กินอยู่กับเขาเนี่ยมันก็ ยังไงเราก็ต้องจ่ายอยู่ดีอะพูดถึงนะยังไงมันก็ต้องจ่ายอยู่ดีเออยายหนูก็เลยว่าเออเราลองมาทำคลิปอันเนี้ยเพื่อเตือนสติผู้หญิงไทยบางคนที่คิดว่าการมีผัวฝรั่งเนี่ยแล้วจะต้องสบายไม่ต้องจ่ายอะไรเลยหรือถ้าผัวบอกให้จ่ายเสร็จก็จะหน้าเงาหน้างอทำไมตอนที่ฉันไม่อยู่อยู่ยังอยู่ได้เลยพอมีฉันมาเป็นเมียฉันทำงานบ้านทำกับข้าวให้ทำความสะอาดบ้านให้ทำไมฉันจะต้องจ่ายให้ยูด้วยอะไรประมาณแบบนี้นะ ซึ่งเอ่อ มันไม่ถูกต้องนะเป็นความคิดที่ไม่ถูกต้องเพราะว่าสมัยโบราณน่ะจริงอยู่เมืองไทยเราเนี่ยนะ สมัยโบราณสามีเป็นคนไปทำงานนอกบ้านนะเมียก็เป็นแม่บ้านทำความสะอาดดูแลลูกนะหาหุงหาอาหารรอรับสามีแต่เดี๋ยวนี้ มันมันเปลี่ยนไปแล้วเนื่องจากว่า เอ่อพวกเอ่อข้าวของเครื่องใช้สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆเนี่ยมันมีเยอะขึ้นมันมีมากขึ้นเราต้องการของพวกนี้สมัยก่อนเราไม่มีทีวีตู้เย็นไม่มีนู่นนี่นั่นน่ะมันก็ได้สิแต่สมัยนี้มันไม่ได้แล้วไงเออสมัยนี้บ้านก็ต้องซื้อรถก็ต้องผ่อนนะต้องมีรถยนต์ต้องมีตู้เย็นต้องมีแอร์ต้องมีนู่นนี่นั่นผัวหาคนเดียวไม่พอแน่นอนเมียก็ต้องช่วยเนาะไม่ว่าจะเมืองไทยหรือว่าเมืองต่างประเทศต้องช่วย ทีนี้ฝรั่งเนี่ยเขาถามลุงนะลุงเขาบอกสมัยก่อนนู้นใช่เลยนานมาแล้วตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายบ้านเราเนี่ยจะล้าหลังอยู่ประมาณยี่สิบปีล้าหลังอเมริกานะเท่าที่หนูเคยคุยมานะเขาจะบอกย้อนหลังไปเมื่อก่อนนู้นเลยใช่สามีเนี่ยเป็นคนทำงาน แล้วก็ภรรยาเนี่ยอยู่บ้าน รุ่นปู่ย่าตายายเนี่ยเมียไม่ต้องทำงานเออเมียอยู่บ้านแต่ทีนี้เดี๋ยวนี้มันไม่ใช่เดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนไปแล้วอเมริกามันก็เปลี่ยนไปนานแล้วด้วยแล้วพวกสามีอเมริกันต่างๆเนี่ยที่เขามีเมียกันอยู่ที่เนี่ยเอาไว้แชร์แชร์ค่าบ้านแชร์ค่านู่นนี่นั่นก็คือถ้าหนึ่งคนฉันซื้อของฉันใช้คนเดียวฉันต้องจ่ายคนเดียวแต่ถ้าฉันซื้อของหลายๆอย่างมันก็ไม่ไหวไหนจะค่าเช่าบ้านค่าผ่อนบ้านเนาะแต่แต่ถ้าสมมุติว่าเช่าบ้านหลังนึงผ่อนบ้านหลังนึงแต่อยู่กันสองคนผัวเมียแล้วเมียทำงานด้วยช่วยกันผ่อนช่วยกันเอ่อจ่ายนะอะไรอะไรก็หารสองหารสองมันก็ดีไงเออทีนี้ฝรั่งเขาคิดแบบนี้แต่คนไทยเราไม่ได้คิดแบบนั้นเพราะว่าเราถูกปลูกฝังมาในเมืองไทยเป็นแบบนี้แล้วยิ่งเมื่อสมัยก่อนนะพวกฝรั่งที่เขาได้เมียฝรั่งเอ่อพวกเมียฝรั่งที่ได้ผัวฝรั่ง <laughs> พวกผู้หญิงไทยที่ได้ผัวฝรั่ง <laughs> กลับมาบ้านทีหนึ่งก็มาคุยโม้โอ้อวดนะว่าอุ้ยเนี่ยได้เงินผัวให้อย่างนั้นอย่างนี้แล้วคนเราเนี่ยนะแปลกเดี๋ยวนี้ก็ยังมี ตัวเองทำงานงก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 ใส่ตัวแทบขาดนะอย่างกับอีเพิงอย่างกับอีบ้าเลยอยู่เมืองนอกเนี่ยแต่พอกลับเมืองไทยทีเนี่ยนะโอ้โหสร้อยเอยแหวนเอยกำไลข้อมือใส่เต็มคอเลยแล้วบอกว่าผัวให้ ตัวเองไม่ต้องทำอะไรแม่คุณเอ้ย <laughs> ช่างกล้าพูดเนาะไม่รู้จักกระดากปากนะแต่คนมีก็มีนะคนที่เขารวยจริงๆก็มีที่ผัวเขาให้อะอย่างนั้นก็มีแต่Yainooก็พูดถึงว่าคนที่Yainooเคยเห็นมาเนี่ยนะตัวเองก็ทำงานลำบากเนี่ยแต่ดันเอาไปเมาส์มอยเอาไปโม้แล้วก็มีคนก็มาถามYainooว่าเฮ้ยจริงเหรออย่างนั้นอย่างนี้เออ มันก็โน่นเราก็รู้ๆเห็นเห็นกันอยู่อืมนั่นแหละ ก็อ่ะไม่ต้องไปพูดเรื่องชาวบ้านหันมาพูดเรื่องเราว่าเมื่อคืนนี้ หลังจากที่เอ่อเช้าเออตื่นเช้ามาสิ ตื่นเช้ามาหลังจากที่เอ่อYainooบอกว่าจะขึ้นไลฟ์สักหน่อยอะไรงี้นะถ้าลงไปแล้วจะขึ้นไลฟ์พอดีเพื่อนๆก็บอกว่าไม่ต้องหรอกนะให้Yainooพักผ่อนเธอ ให้Yainooพักผ่อนวันนี้ฝนตกนะ บอกให้Yainooพักผ่อนดีกว่านะYainooก็เลยนอนพักผ่อนเนาะก็เอ่อไม่ได้ เอ่อไม่ได้ขึ้นไลฟ์ แล้วก็เข้านอนแต่หัวค่ำหน่อยนะก็เปิดมองดูแล้วมีเพื่อนคนไหนบ้างที่Yainooพอที่จะรู้จักแล้วกำลังไลฟ์อยู่นะก็จะได้ไปทักทายสรุปแล้วเอ่อ คิดว่าไม่น่าจะมีนะเมื่อคืนนะจำไม่ได้แล้ว <laughs> จำไม่ได้แล้ว แล้วYainooก็ไปฟังธรรมะด้วยฟังธรรมะฟังว่าเอ่อคนเราก่อนที่จะมาเจอกันเนี่ยเป็นเนื้อคู่กันเป็นคนศีลเสมออะไรต้องอะไรพวกเนี้ยฟังเกี่ยวกับธรรมะแล้วก็หลับไปนะ เอ่อไปฟังเกี่ยวกับลุงพลแป๊บหนึ่งนะแล้วก็คิดว่าน้ำเน่า <laughs> สร้างกระแสก็เลยไปฟังธรรมะดีกว่าสบายใจดีแล้วก็หลับตื่นเช้ามาก็เลยโอนเงินให้นะเข้าไปเช็คบัญชีของตัวเองอ่ะโอเคมันพอมีพอได้อยู่นะหลังจากที่โอนให้แกไปแล้วหมื่นหนึ่งไปช่วยเรื่องที่แกเอ่อ ทำพื้นนะเปลี่ยนพื้นให้เจ้าเอ็มนะให้ให้ลูกชายคนเล็ก นะเขาก็ช่วยโดยที่เขาไม่หวังอะไรนะเราก็เลยคืนเงินตัวนั้นให้เขาไปหนึ่งหมื่นแล้วก็มาเช็คดูว่าในบัญชีเราเหลืออยู่เท่าไหร่ก็เหลือเหลืออยู่ประมาณห้าพัน ห้าพันเหรียญห้าพันก็ประมาณแสนห้านะแสนหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทเหลือแค่นั้นจริงๆเออก็เลยเออไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเงินเดือนก็ออกนะเงินนะมันมาเรื่อยๆนะมันมันไม่ไปไหนหรอกตราบใดที่เรายังทำงานอยู่ก็เลยโอนให้เขาไปพันห้า นะโอนให้เขาไปพันห้าเพราะว่าเขาขอเนี่ยเขาบอกขอหนึ่งพันถึงหนึ่งพันสามต่อเดือน เอ่อแล้วแต่ว่าเขาเดือนไหนเขาช็อตแค่ไหนเขาก็จะขอแค่นั้นแต่ไม่เกิน หนึ่งพันสามร้อย อันนี้ไม่รวมค่ากับข้าวค่าอาหารค่ากับข้าวค่าซื้อของอะไรต่างๆนี่ยังไม่รวมถ้ามีการรายการว่าจะต้องไปซื้อ เอ่อเกี่ยวกับของพวกนี้ยายหนูจะต้องจ่ายเพิ่มต้องจ่ายให้เขาเพิ่ม <laughs> แม้กระทั่งเติมน้ำมันนะเพื่อนๆเติมน้ำมันยายหนูก็ต้องจ่ายให้นะเออมันฟังฟังดูทีแรกก็รู้สึกขัดขัดนะรู้สึกขัดขัดว่าเฮ้ยอะไรวะไปเติมน้ำมันสามสิบสี่สิบเหรียญก็ต้องมาบอกด้วยเหรอต้องต้องมาขอด้วยเหรอต้องรวมด้วยเหรออะไรแบบนี้แรกๆก็รู้สึกแบบนั้นแต่หลังๆมาก็คิดว่าเอาเถอะนะฝรั่งเขานิสัยเขาเป็นคนแบบนี้เนาะเราเองอ่ะเราก็ยังเป็นเลยก็คือ ให้มันเคลียร์ไปเลยว่าจ่ายค่าอะไรช่วยค่าอะไรฝรั่งก็ชอบแบบนี้ไม่ใช่ว่าอ่ะเอาไปร้อยหนึ่งเอาไปสองร้อยเอาไปห้าร้อยเดือนนี้เท่านั้นเท่านี้เออจะไม่ใช่แบบนั้นนี่ฉันจ่ายค่ากับข้าวนะนี่ฉันให้ค่าน้ำค่าไฟนะอันนี้เป็นค่าที่ไปเติมน้ำมันมานะอะไรแบบเนี้ยอันนี้ช่วยค่าผ่อนรถนะเอาให้มันเป็นเรื่องเป็นราวไปเลยเขาจะได้รู้ว่าอ๋อนี่เราช่วยจ่ายเรื่องนี้ นะนี่ก็คือการใช้ชีวิตของยายหนูที่ที่เคยใช้ชีวิตอยู่กับผัวฝรั่งนะคนอื่นเนี่ยอาจจะไม่เหมือนยายหนูเนาะอันนี้ยายหนูจะแชร์ประสบการณ์ของตัวเองนะ นะแชร์ประสบการณ์ของตัวเองเท่านั้นเอ่อถ้าใครมีประสบการณ์ที่แตกต่างไปกับยายหนูก็ไม่ต้องดราม่านะคะอันนี้เราพูดถึงตัวของเดียนเองนะคะเออยายหนูเล่าประสบการณ์ของตัวเองไม่ได้ไม่ได้หมายถึงว่าเอ่อทุกๆคนจะต้องเป็นแบบนี้หรือว่าไปบอกว่าเอ่อฝรั่งทุกคนจนฝรั่งทุกคนรวยไม่ได้หมายความว่าแบบนั้นเนาะเอ่อแต่ส่วนใหญ่ที่เจอมาเนี่ยก็คือต้องช่วยกันทำมาหากินนะแล้วก็เอ่อ ก็ไม่รู้ล่ะถ้าใครที่ไม่ได้ช่วยกันทำมาหากินนะมันอยู่กันได้ไม่เกินสามปีเลยเดี๋ยวมันต้องเลิกกันที่เห็นเห็นมาเนี่ยพอถามถามเพราะว่ายายหนูช่วงหลังๆจะมีน้องๆเข้ามาปรึกษาเยอะไงเข้ามาปรึกษาเยอะว่าอย่างนั้นยายหนูก็จี้ไปถึงเรื่องการเงินก่อนเลยมีปัญหาเรื่องการเงินกันหรือเปล่าก็มีนะอะไรแบบเนี้ยยายหนูก็เลยบอกเป็นแบบนี้หรือเปล่าเป็นแบบนั้นหรือเปล่าสรุปว่าใช่ นะเพราะว่าทำงานเสร็จแล้วไม่ยอมช่วยสามีเพราะคิดว่าเมื่อก่อนนี้ตอนอยู่ไม่มีฉันอยู่ยังอยู่ได้เลยพอมีฉันเข้ามาเสร็จทำไมอยู่ต้องให้ฉันช่วยผู้หญิงหลายๆคนคิดแบบนี้จริงๆน้องๆที่เข้ามาปรึกษายายหนูคิดแบบนี้จริงๆยายหนูก็เลยสอนไปนะว่าเออเราจะต้องช่วยกันนะอย่างนั้นอย่างนี้นะถ้าเราหวังจะเอาของเขาแล้วก็มีอีกอันหนึ่งก็คืออยากจะให้เขาทำพินัยกรรมให้ไปพูดไปบอกกับเขาตรงๆแต่งานบ้านงานช่องอะไรไอ้ไอ้ค่าใช้จ่ายภายในบ้านไม่ช่วยเลยนะรถก็อยากจะให้เขาซื้อให้ <laughs> เขาไม่ซื้อให้ก็งอนนะแหวนก็อยากให้เขาซื้อให้นะแต่ตัวเองไม่ทำงานเออแล้วผัวจะเอาที่ไหนมา แล้วก็มีบางคนก็บอกว่า เออ ผัวพูดประมาณว่าเงินไม่ค่อยจะพอใช้เพราะจะต้องส่งไปให้ที่เมืองไทยอ่าตอนนี้เป็นแค่คู่มั่นกันเนอะยังไม่ได้บินมา น้องกังวลใจว่าถ้าหนูบินมาอยู่กับเขาหนูไม่ต้องไปทำงานช่วยเขาเหรอพี่อ้าว ก็เลยบอกไปว่าเผื่อทำใจเอาไว้เลยน้องเอ้ยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์น้องต้องทำงานช่วยเขาโอ้ยถ้าอย่างนั้นนะหนูไม่ไปหรอกอะไรต่ออะไรเอ้าถ้าคิดว่าอยู่เมืองไทยดีก็อยู่ไป เออแต่ถ้าคิดว่าไปอยู่ที่เมืองนอกอยู่ต่างประเทศแล้วเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะทำงานช่วยสามีเนี่ยเออเราก็ยังมีมีรายได้มีเงินดีแล้วผิวพรรณเราก็จะดีกว่าอยู่เมืองไทยเพราะเมืองไทยแดดมันแรงเออก็สอนไปเขาก็เขาก็อ้ำอ้ำอึ้งนะเขาก็บอกว่าหรือหนูจะเปลี่ยนใจดีเพราะมันเป็นแค่วีซ่าคู่มั่นมันยังไม่ได้แต่งงานกันนะก็คือคิดวาดหวังเอาไว้ว่าสามีรวยเพราะเขาส่งให้กินถ้าแต่งงานถ้ามาอยู่ที่นี่แล้วเขาแต่งงานให้แล้วเนี่ย ตัวเองก็จะได้พวกทรัพย์สินเงินทองอะไรต่างๆถามถึงเงินเกษียณเงินประกันอะไรต่ออะไรก็ไม่รู้ถามไปถึงนู่นเลยก็เลยบอกมันยังไกลอยู่ยังไม่ต้องไปคุยถึงเรื่องนั้นเอาถึงเรื่องทำมาหากินก่อนว่าถ้ามาอยู่เนี่ยจะทำงานอะไรคิดว่าจะทำงานอะไรได้นะแล้วเขาก็ถามมางานอะไรบ้างแล้วก็บอกพวกงานทำความสะอาดพวกโอ๊ยหนูคงทำไม่ได้หรอกอะไรแบบนี้นะหนูก็เลยเออพยายามที่เลี่ยงๆที่จะไม่คุยด้วยแล้วนะถ้าเป็นแบบนี้นะก็อยู่เมืองไทยก็ได้นี่อยู่เมืองไทยดีกว่านะ ก็ไม่รู้ว่า เอ่อต้นทุนของนางเนี่ยมีมามากน้อยแค่ไหนเนาะพอบอกมาอยู่ที่นี่เสร็จปุ๊บงานไอ้นั่นก็ไม่ได้งานไอ้นี่ก็ไม่ได้สามีคงไม่ให้ทำก็พูดแบบนี้โอ้ยงานทำความสะอาดเหรอสามีหนูก็คงเอ่อเอ่อแฟนหนูก็คงไม่ให้ทำหรอก นะเพราะว่าตอนนี้เขายังเป็นคู่มั่นกันอยู่เนาะก็ <laughs> เยอะยายหนูก็รับเรื่องของชาวบ้านเอามาเอาเอามาใส่สมองด้วยนะไม่น่าเลยกูไม่น่าไม่น่าเป็นที่ปรึกษาเลยอ้าวมาคุยถึงลุง <laughs> พอโอนให้ไปเสร็จเรียบร้อยปุ๊บนะยายหนูก็เดินเข้ามาในครัวชงกาแฟอะไรต่ออะไรอะกลับมากินกาแฟอีกแล้วนะกาแฟชงกับนมเพราะว่าชงกินกาแฟไปเสร็จแล้วรู้สึกเออสมองมันโล่งมันไม่มันไม่ปวดหัว นะก็เอ่ เขาก็เฉยไม่พูดอะไรนะก็เปิดเครื่องดูดฝุ่นแกะกล่องซื้อเครื่องดูดฝุ่นมาใหม่เครื่องดูดฝุ่นเก่ามีสองเครื่องยกให้ลูกไปนะให้ให้เอ็มไปเครื่องหนึ่งเครื่องเก่าแล้วตอนอยู่กับยายหนูนี่ซื้อมาอีกเครื่องหนึ่งเกือบห้าร้อยเหรียญนะให้พี่มดไป <laughs> แล้วก็ตัวเองไปซื้อใหม่มาสองร้อยกว่าเหรียญ ก็เอ่อมันจะมันจะดี ที่ให้พี่มดเนี่ยมันดีสำหรับดูดฝุ่นที่เป็นพื้นไม้ไงเออเลยให้พี่มดไปเพราะว่าบ้านพี่มดก็เป็นพื้นไม้ทั้งในคงในครัวในห้องรับแขกเนาะ แล้วตัวเองซื้อมาใหม่ก็ถามเขาว่า ที่รักเธอได้เปิดเออเออฉันฉันโอนเงินให้ยูแล้วนะยายหนูบอกแบบนี้ เขาก็บอกว่าอ๋อเหรอฉันยังไม่ได้ไปเช็คเลยยายหนูก็บอกฉันก็เห็นว่ามันเป็นสิ้นเดือนนะเดี๋ยวยูอาจจะต้องพรุ่งนี้เป็นวันที่หนึ่งยูอาจจะต้องมีการใช้จ่ายอะไรนะจ่ายบิลจ่ายอะไรเขาบอกเออ เขาบอกเขาจ่ายไปแล้วเมื่อวันเสาร์ จ่ายไปแล้วเมื่อวันเสาร์หรือจะจ่ายวันเสาร์หรือจะจ่ายวันเสาร์นี้อะไรนี่เนี่ย เขาก็บอกว่าแล้วเขาก็ถามมาคำหนึ่งว่าโอนมาเท่าไหร่ <laughs> YainooAK เลยบอกว่า fifteen บอกโอนให้เขาไปพันห้า เขาก็ เขาก็รู้สึกดีอะนะเขาก็ยิ้มนี่ เลนขวานี่รถติดเพราะว่าติดไอ้ไอ้ตัวนี้รถสิบล้อนี่ยายหนูต้องใช้วิธีนี้ก็คือ แซงเขาเพราะเขาห้ามบล็อกถนนเนาะ ต้องใช้วิ่งเลนนั้น <sighs> รถสิบล้อเยอะอีกแล้วก็บอกกับเขาว่าโอนไปให้พันห้าพันห้าหรือเอ่อ เอ่อเท่าไหร่วะสี่หมื่นห้าพันใช่ไหมสี่หมื่นห้าพัน สี่หมื่นห้าพันบาทนะ เขาก็ยิ้ม ปากกว้างเลยเพื่อนๆแล้วก็ thank you sweetheart <laughs> นี่คือสิ่งแรกที่YainooAKได้รับก็คือความสุข ความสุขที่เห็นบนใบหน้าเขา <laughs> เห็นความสุขบนใบหน้าเขาหน้าเขายิ้มนะ เขายิ้มมากเลยนะ หน้าเขายิ้ม ก็นั่นแหละความสุขที่เราได้เห็นบนใบหน้าเขานะ นะได้เห็นรอยยิ้มบนใบหน้าของสามี เอ่อมันก็ มันก็วิเศษแล้วนะเพื่อนๆใช่ไหมอยู่ด้วยกันเนี่ยถ้าเราไปเจอเขาหน้าเงาหน้างอหน้าเครียดหน้ามีความทุกข์เนี่ยมันก็ไม่มีความสุขใช่ป่ะเออแต่ถ้าเราเห็นเขาเนี่ยหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีความสุข เออยายหนูจะเข้าไปจอดตรงนั้น จะเบียดหรือเปล่าวะ รอคันขาวออก หรือจะไปจอดตรงข้างๆนั้นดี เดี๋ยวลุงแขกมาลุงแขกแกจะจอดตรงหน้าไอ้ตัวนี้ ไปกันเอาไว้ก่อนดีกว่า ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไอ้คันสีน้ำเงินจะต้องออก ลืมไปคันสีน้ำเงินออก จอดไว้ตรงนี้ก่อน อ่ะจอดไว้ตรงนี้ก่อนแล้วเราก็มาคุยกัน ถ้ายายหนูเข้าไปเสียบตรงนั้นเดี๋ยวคันสีน้ำเงินมันจะถอยออกไม่ได้มันจะไม่มีรูมมากให้มัน อ่ะเรามาอ่าน <laughs> มาอ่านคอมเมนต์อุ้ยขอบคุณเจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสี่ล้านดวงใจโอ้ my god เวอร์เวอร์เวอร์ยายหนูเวอร์เวอร์นะเจ็ดสิบห้าล้านดวงใจขอบคุณมากๆเลยนะคะเพื่อนๆอย่าลืมช่วยกดติดตามด้วยนะคะถ้าใครเป็น ผู้ชมที่เข้ามาดูใหม่นะคะแล้วก็ชอบที่ยายหนู พูดนะคะก็ช่วยส่งกำลังใจยายหนูไม่เปิดรับบริจาคนะไม่ต้องช่วยเป็นเงินนะคะยายหนูไม่ได้เปิดรับตรงนั้นนะแต่ขอให้ช่วยกดติดตามเท่านั้นเองนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะกดเอ่อ subscribe ให้ยายหนูแค่นี้ก็ยายหนูจะขอบพระคุณมากๆแล้วนะไม่ต้องเอาเงินมาให้ไม่รับเงิน <laughs> ถ้าจะทำบุญเดี๋ยวกลับไปเมืองไทยไปทำบุญด้วยกันไปช่วยเด็กที่ด้อยการศึกษาหรือว่ายายหนูไม่ไม่มีความคิดเรื่องจะไปช่วยจะไปเข้าวัดนะเพราะยายหนูไม่ค่อยชอบ บอกกันตรงๆนับถือพุทธแต่ไม่ค่อยชอบ นะเพราะว่าคิดว่าวัดมันใหญ่โตเกินไปไม่จำเป็นที่จะต้องไปสร้างนะ แล้วก็ส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้ก็จะกลายเป็นธุรกิจนะหรือไม่งั้นก็มีข่าว ข่าวโลกีออกมากับพวกเจ้าอาวาสหรือพวกพระภิกษุ พระลูกวัดที่ติดยาเสพติดอะไรอย่างเงี้ยทำให้ยายหนูไม่ค่อยจะศรัทธาเท่าไหร่จริงพระดีมีเจ้าอาวาสดีมีแต่ว่าก็อย่างที่บอกนะว่าวัดมันใหญ่โตเกินไปเอาเงินไปบริจาคสิ้นเปลืองเปล่าๆสู้แล้วเอาเงินไปบริจาคให้กับโรงเรียนที่ยากจนที่เอ่อไม่มีเอ่อ ไม่มีเก้าอี้หรือว่าบ้านคนจนที่หลังคารั่วไปบริจาคแบบนั้นดีกว่านะ เอ่อพวงเพนนะเป็นอันดับหนึ่งนี่แหม บอกเลยใช่ไหมฉันยืนยันเลยนะว่าฉันมาอันดับหนึ่งนะคะ <laughs> ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะยายหนูหยุดมาไม่ทันดูเลยนะวันนี้ทันค่ะขับรถปลอดภัยนะขอบคุณมากนะคะจากคุณจริญญานะเอ่อรุ่งการบอกว่าสวัสดีค่ะยายหนูนะยายหนูเฉยๆไม่มีนะ <laughs> หลายๆคนนะเรียกยายหนูนา อ่าไม่มีนานะคะไม่ใช่หนูนาสวีเดนนะคะ อ่าครูฝนบอกว่าสวัสดียามเช้าค่ะลำปางตอนนี้ยี่สิบองศาเป็นเพื่อนเดินทางไปทำงานและฟังยายหนูคุยไปเรื่อยเรื่อยนะคะขอบคุณมากนะคะอ่าคุณครูสมจิตนะโอ้ยคุณครูตามตูดกันมาติดๆเลย <laughs> หนีเรียนหรือเปล่าเนี่ยฮะหนีสอนหรือเปล่านะ คุณครูสมจิตบอกว่าอ๋อตอนนี้เช้าที่เมืองไทยนี่นะไม่ได้หนีสอนแต่กำลังจะไปโรงเรียนใช่ไหม <laughs> สวัสดีค่ะยายหนูนอนไม่หลับเลยเปิดฟังคลิปเก่าของยายหนู เอ่อมาตั้งแต่ตีหนึ่งจนถึงหกโมงเช้าเลยค่ะ โอ้ my god ขอบคุณมากนะคะครูสมจิตนะเปิดฟังเพลงด้วยหรือเปล่าที่ยายหนูร้องเพลงนะครูสมจิตชอบฟังเพลงนะต้องไปเปิดเพลงฟังเนาะเอ่อคลิปเมื่อคืนยายหนูก็มาทำคลิปใหม่นะที่เราไลฟ์สดเมื่อคืนนี้ยายหนูเอามาทำคลิปใหม่เดี๋ยวเดี๋ยวจะโพสต์คืนนี้หลังจากที่ถึงบ้านเนาะเพราะว่าตอนนี้เราอยากให้ดูคลิปอันนี้มากกว่านะสุนันท์ชาแนลบอกว่าสวัสดีตอนเช้าค่ะพี่สาวคนเก่งนะ บอสมุกบอกว่าสวัสดียายหนูส่งหัวใจพลังบวกมาให้แล้วก็ไหว้แล้วก็ส่งกุหลาบมาให้นะคะปลูกกุหลาบแดงไว้เพื่อเธอ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ดอกแต่ให้มาดอกเดียวนะ <laughs> คุณเกศินีสวัสดีค่ะยายหนูทันขึ้นรถไปทำงานกับยายหนูพอดีเลยนะคะเช้านี้ขอนแก่นอากาศหนาวมากขึ้นนะก็ดูแลสุขภาพด้วยนะให้ร่างกายอบอุ่นเอาไว้นะคะสุนันท์ชาแนลบอกว่าสวัสดีค่ะพี่สมจิตนะคะฟาติมาสวัสดีเช้าวันพุธค่ะยายหนูนะแล้วก็สุนันท์บอกว่าใช่ค่ะยายหนูนะแคทเฮาส์ดีค่ะยายหนูนะจ้าสวัสดีนะคะฟาติมาบอกว่าลุงเป็นคนน่ารักนะน่ารักมากยายหนูตัดสินใจถูกแล้วที่ไม่ปฏิเสธลุงนะลุงยิ้มใหญ่เลยอะนะก็คือเหมือนเขาให้ตังเราอะเพื่อนๆถ้าสามีให้เงินเราเราก็มีความสุขใช่ไหมอันนี้ลุงเขาให้จนเขาไม่มีเหมือนกับว่าเงินเดือนเขาไม่พอเขามาขอแล้วเราให้เขาเขาก็ต้องมีความสุขเช่นเดียวกันนะอย่าไปคิดอะไรมากเนาะมีกำลังทำงานไปก็ช่วยๆกันไปนะ เอ่อย่าหนุ่ยบอกว่ามาส่งพลังใจมาให้ยายหนูหญิงแกร่งขอบคุณมากนะคะย่าหนุ่ยฟาติมาบอกว่าเสียเงินดีกว่าเสียลุงไปนะคะป๊าดนี่เอาคำนี้มาโอ้โหโดนใจมากๆเลยเสียเงินดีกว่าเสียลุงไปนะหมายถึงว่าเขาจากเราไปโดยไม่กลับมาอีกอ๋อคิดว่าหมาจะคาบลุงไปแดก <laughs> ลุงทำเพื่อยายหนูเยอะมากเลยนะยายหนูบอกว่าไม่ให้หมกมุ่นเรื่องนั้นไม่ให้ไปนั่งคุยกับสาวๆอะไรเงี้ยคุยเรื่องเรื่องนั้นน่ะนะเรื่องปลุกเซ็กอะไรพวกเนี้ยลุงก็ไม่ทำนะลุงก็ไปหางานทำก็แก๊กก็แก๊กเพื่อที่จะไม่ให้หมกมุ่นตรงนั้นนะลุงทำเพื่อยายหนูเยอะมากเขาบอกว่าเขาไม่ต้องการทิ้งชีวิตคู่นะเขาไม่ต้องการทิ้งการสมรสนะสุนันท์ส่งหัวใจพลังบวกมาให้สองดวงนะ ชีวิตครอบครัวที่อบอุ่นต้องพึ่งพาอาศัยกันถูกต้องค่ะ นะการแบ่งปันช่วยเหลือกันย่อมเป็นความสุขทั้งผู้ให้และผู้รับนะลุงชักคงมีความสุขที่ยายหนูเข้าใจและช่วยเหลือค่าใช้จ่ายในครอบครัวค่ะคิดว่าเขาก็ดูคนถูกแล้วนะเขาถึงได้ตัดสินใจแต่งงานกับยายหนูนะแล้วเดี๋ยวยายหนูจะมาเล่าถึงเรื่องช่วงที่ขอแต่งงาน <laughs> นะเพื่อนๆอย่าลืมเตือนด้วยนะถ้ายายหนูบอกว่าไม่รู้จะเล่าเรื่องอะไรเพื่อนๆบอกเลยนะช่วงที่ลุงชักขอแต่งงานนะเดี๋ยวยายหนูจะได้นึกออกว่าจะเล่าเรื่องอะไรก็มีเรื่องอะไรที่มันไม่น่าที่จะปิดบังอ่ะคือคนเราพูดตรงๆเนาะนันทิชาบอกว่าติดตามมานานแล้วค่ะขอบคุณมากนะคะสุนันท์บอกว่าสวัสดีเพื่อนๆยายหนูทุกท่านด้วยนะคะ มาลีมาลีนะสวัสดีค่ะเยหนูอาบน้ำไปฟังไปโอ้อาบเกี้ยงๆนะ นะอาบเกี้ยงๆอาบสะอาดสะอาดอย่าลืมถูนะ <laughs> ซอกเล็กซอกน้อยนะหมายถึงซอกง่ามนิ้วเท้าง่ามนิ้วเท้านี่ถ้ามีผ้าถูเข้าไปด้วยจะดีนะจะสะอาดนะมาทำงานด้วยทุกวันค่ะตอนเย็นก็กลับด้วยทุกวันนะกดติดตามมาตลอดตั้งแต่เข้ามา อี พี ต้นๆขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณพ่อพ่อพิษใช่ไหมพ่อพิษเหรอ นะคุณอรุณนะสวัสดีตอนเช้าเย็นหนูจริงค่ะบริจาคทำทานช่วยเหลือ ผู้ด้อยโอกาสนะรักนะขอบคุณมากนะคะ มาเรียนะสวัสดีค่ะคุณหนูครูเปียกค่ะ ดีใจค่ะคุณหนูติดคิดดีทำดีได้รับสิ่งดีๆตอบจากลุงชักค่ะขอบคุณมากนะคะ ยายหนุ่ยบอกว่าเมื่อคืนก็รอยายหนูขึ้นไลฟ์นะก็จะบอกให้ยายหนูเข้านอนตามหน้าที่นางบานนะก็ยายหนู พักผ่อนก็คือปกติจะถามตัวเองตลอดว่าไหวไหมอยากขึ้นไหมบางทีอารมณ์อยากร้องเพลงก็จะไปบ้านสุนันท์ถ้าอารมณ์ไม่อยากร้องก็จะไม่ไปก็จะไม่ไปก็จะอารมณ์อยากจะขึ้นก็จะขึ้นไลฟ์เลยถ้าอารมณ์ไม่อยากขึ้นก็ไม่นะทุกอย่างมันอยู่ที่อารมณ์ที่เราอยากจะทำทำแล้วมีความสุขหรือเปล่านะเอ้ยรถคันขาวจะออกแล้วเดี๋ยวยายหนูต้องไปเสียบนะ มา หมาที่ไหนจะกล้ามาคาบลุงชักไปคะต้องผ่านด่านยายหนูไปก่อนนะตบสลบสลายเลยยายหนูไม่ได้แล้วยายหนูถ้าเวลาโหดก็โหดนะสวัสดีค่ะยายหนูจากป้าตุ๊กตาอินแคนาดาเดี๋ยวยายหนูจะรอรถคันแดงนี่กำลังจะถอยหลังนะ จะรอเข้าเสียบ <laughs> ไอ้รถคันขาวเปิดไฟแดงแล้วเดี๋ยวยายหนูจะรอเข้าเสียบให้เขาถอยหลังมาก่อน เอ้ยไปจอดใกล้ๆเขาเราจะได้ถ้าฝนมันตกเราจะได้ไม่ต้องเดินตากฝนไง นะ เดี๋ยวหลบมาทางนี้นิดนึงให้ลุงแขกจะได้จอดตรงนู้นได้ มีที่ว่างให้ลุงแขกจอดหน่อยนึง นะ อ้าว ตอนนี้ก็สามโมงยี่สิบแปดนาทีนะเดี๋ยวยายหนูจะขอลงเลยนะเพื่อนๆเนาะ ขอลงนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับหกสิบสามล้านดวงใจนะคะเพื่อนๆสมควรแก่เวลาที่ยายหนูจะต้องลงเพราะว่าจะต้องอัปโหลดอีกนะคะก็ เดี๋ยวมารอนั่งรถไปเป็นเพื่อนยายหนูขากลับบ้านกันโน้นแล้วก็อย่าลืมคืนนี้นะ นั่งรถกลับบ้านเสร็จแล้วยายหนูก็จะโหลดคลิปที่เราอัดเมื่อคืนนี้แต่เป็นคลิปกล้องหน้ารถ นะที่ที่เราอัดเมื่อคืนนี้เราคุยกันข้างในรถใช่ไหมมองเห็นหน้ายายหนูใช่ไหมแต่อันนี้จะเป็นกล้องหน้ารถเพราะว่ากล้องติดตั้งหน้ารถเนี่ยมันจะเห็นมันจะเห็นไอ้นี่จะเห็นชัดกว่าชัดกว่ากล้องมือถือ นะก็ไลฟ์อยู่โอเคนะคะเพื่อนๆบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ